รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เราเรียบตื่นแต่เช้าลุกขึ้นอย่างเบาแอปที่รักตรวจดูมือถือออไม่โดนเช็คสบายใจละรีบตั้งหลักตั้งที่ซ่อนไว้เอ๊ะหายไปไหนค้นเจออีกแล้วโทษที่รักอยากให้เธอรู้ love อยู่สุดหัวใจ
G p a s n i c e r Unlock Your Style กิฟฟารีนไฮยาเพียวเซรั่ม Natural Hyaluron 100%จากเยอรมนี มั่นใจผม มั่นใจถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน B
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับสู่พ่อบ้าน
งานเข้า
เดี๋ยว
เราก็มารายการพ่อบ้านงานเข้าของเราเหมือนเดิมนะครับพบกับคุณผู้ชมวันนี้มีความสุขนะ
ครับ ครับ
ในช่วงเทศกาลวันพ่อนะครับ
ครับนี่ก็เป็นพ่อคนกันหมดแล้ว
เป็นพ่อ รอการเป็นพ่ออยู่
รอการเป็นพ่อ อีกนานเลย
ทำไม่เป็นว่า
เราจะมาสอนกันตรงนี้
ทำยังไงสอนหน่อย
การเป็นพ่อเหรอ
แขกรับเชิญของเราในวันนี้ก็มี3เจน
ครับ เฮ้ย
พ่อ2แล้วก็เด็กน้อยคนหนึ่ง
เด็กน้อยอีกคนหนึ่ง3 รุ่น
3 รุ่น3เจนอ่ะไปเจอกันเลยนะครับคุณเชนธนานะครับคุณพ่อของคุณเชนธนาแล้วก็ลูกชายนะครับผมน้องสเปซ3เจนนะครับพี่ลิงครับอย่างที่บอกไปสวัสดีครับคุณพ่อสวัสดี
อันนี้เจ้านายที่แท้จริงสวัสดีครับ
พ่อนั่ง
ครับ
สวัสดีครับ
พ่อนั่ง พ่อนั่งพ่อนั่ง
เชิญนั่ง
ปา
คุณ
เลยฮะ
นั่ง
พ่อฟิตปังเลยอะ
เ
ก็ยังให้พ่อนั่ง
ออนี่เรียงตามอายุเลยนะฮะจากอายุมากสุดนะครับ
สวัสดี ไม่ใช่
อันนี้คุณพ่อพี่เชนะครับพี่เชแล้วก็คนนี้ใครครับชื่ออะไรครับ
วันนี้ใครครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับ
ตาเป
นี่
ส
เก่งมาก
คุณพ่อยังแบบแข็งแรง
ดูแข็งแรงมากเลย
มากๆ
พ่อปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วพ่อ
ไหนดูนาฬิกาสิดูนาฬิกาป๊าป๊า
69แล้วครับ
69ปีหน้าก็70แล้ว
ครับ
คุณพ่อจะถูกพูดถึงในรายการเราบ่อยมากเกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกายเรื่องความแข็งแรง
ครับ ออกกำลังกาย
พ่อทำงานตั้งแต่อายุเท่าไหร่
เอาตั้งแต่ตอนเกิดหรือหน่อย
เฮ้ย
คุณพ่อก็ถามเฉยๆ
เฮ้ย พ่อเหมือนลูกเลยว่ะ เริ่มทำงานจริงๆจังๆอายุประมาณเท่าไหร่พ่อ
อายุเท่าไหร่
พอเรียนป.3 ป.4 ก็ช่วยละ
ต้องช่วยงานแล้วใช่ไหมพ่อ
ขนผ้าขึ้นรถ
คือทำมาตั้งแต่รุ่นทวด
รุ่นทวด
ง่ายๆรุ่นทวดมาจนถึงรุ่นพ่อ
เสื้อผืนหมอนใบ
ครับ
มาจากไม่ใช่เอา
กวางตุ้ง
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 มาตั้งแต่อากงมาแล้วก็รุ่นนี้เป็นเจน2แล้วผมเนี่ยถือว่าเป็นเจน3
ครับ
อันนี้เจน 4
แล้วถ้าอันนี้ก็เจน4
ถามคุณพ่อนิดนึงดีกว่านะครับว่าตอนคุณเชนเด็กๆเนี่ยคุณพ่อแบบเลี้ยงคุณเชนมาแบบไหนครับ
คือเหมือนกับ ปล่อย
อยู่นู่นซ่อน
ปล่อย
ค่อนข้างปล่อย
อยู่ลูกเดี๋ยวพี่
เพราะว่าคิดว่าเด็กทุกคนมีลักษณะของเขาเอง
อุ้มป้าหน่อย
ดังนั้นให้เขาแสดงออกของเขาเอง ตั้งแต่เล็กแล้ว แล้วคนนี้แปลกกว่าคนอื่นเพื่อน คือเขาเกิดมาเนี่ยเขาจะคลานถอยหลัง
คานถอยหลัง
คลานถอยหลัง
ก็เลยดูว่าไอ้หมอนี่ต้องมีอะไรแปลกๆแน่
แล้วพ่อคาดเดาไหมว่าเขาเนี่ยจะต้องมันต้องไม่ใช่คนนะมันต้องมามีชื่อเสียงมันต้องมาเป็นต้องทำธุรกิจ
เขาเคยถามโตขึ้นเขาจะทำอะไร ผมก็ดูลักษณะมือมาหูเหอ แกต้องค้าขายคือแม่เขาทำอะไรเนี่ย เขาจะเอาไปขายที่โรงเรียน
อ๋อเหรอเป็นตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอ
ตั้งแต่โรงเรียนยาแซฟแม่เขาทำขนมปังเอาใส่ถุงเดียวเอาไปขาย
อ๋อ
คิดได้เนอะ แล้วไม่อายเหรอเขาไม่อายตอนนั้น
ตอนประถมเนี่ยที่เริ่มแบบว่าเขาเรียกนะหัวเซียงลี่หัวเซียงลี่คือเหมือนหัวการค้า
หัวกันค้า
ภาษาแต้จิ๋วก็จะมีแต่ที่บ้านเนี่ยเรียกเราอย่างนั้นเพราะว่าคือเหมือน nature เราอะเราเกิดมาเนี่ย อย่างที่บอกว่าโรงงานมัน run หมดแล้วภาพที่เราจำได้ก็นั่งดูหุ้น แล้วก็เอาเงินสดเนี่ยยัดใส่กระเป๋าเหมือนกระเป๋าสีน้ำเงิน
อ่าฮะ
ให้คนงานเนี่ย ทุกสิ้นเดือน จะนับมือเอาเพราะสมัยนั้นมันยังโอนไม่ได้
อ๋อ ครับ
แล้วก็ ขายของมีรถมารับมาส่งมาขายมาเขียนกระดานอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนว่าเราโตมากับตัวเลขอ่ะ ตัว
เราเห็นการเดินทางของตัวเลขอยู่ตลอดเวลานะ
ใช่ใช่แล้วก็จะแบบว่าพอรู้ว่าเอ้ยที่บ้านกำไรนะเอ้ยโหปีนั้นอะไรนะอั่งเปาก็จะหนาหน่อย
อ๋อ
แต่เป็นแบงค์20นะ
อ๋อถ้าอั่งเปาปีไหนหนาแสดงว่าผลประกอบการของโรงสีที่บ้านดี
ดีดีนะฮะแล้วทีนี้เนี่ยพอ
อ่า
finally ก็เหมือนว่าเราเลยซึมซับตั้งแต่ป .2 ก็ช่วยมาม้าขายเค้กเพราะว่าเขาทำงานอดิเรกแบบทำเค้กทำขนมปังแล้วป
อืม
.4 ป .5 หมาที่บ้านออกลูกก็เอามาขายทำนามบัตรธนาฟาร์มป
เอามาขาย <laughs> เอ้ยเจ๋งว่ะ
จริงจังเลยนะ
.5 จริงจังที่บ้านอย่างกับสวนสัตว์
เหรอฮะ
<laughs> สนุกแล้วพอมันได้ตังค์อ่ะตอนนั้นก็แบบว่าเด็กใส่ซื่อไงพอได้เงินก็ให้ที่บ้านเลยแล้วก็ไม่ได้เก็บไว้ซื้ออะไร
อืม
พ่อไม่ได้ขัดเขาเลยใช่ไหม
ปล่อยเขา
ปล่อยเขาเลยใช่ไหม
ปล่อยเขาทุกคนเนี่ยมันมีจุดยืนของตัวเอง
ครับ
แล้วก็จุดเด่นจุดด้อย เขาสามารถเค้นเอาจุดเด่นของเขาออกมา
อืม
นั่นคือสิ่งสำคัญ ดังนั้นถ้าเขามีจุดเด่นออกมาแล้วเราไปบอกเฮ้ยอย่าทำอย่างนี้นะ
อ่า
ก็เหมือนกับเราไปเบรกเขาตรงนั้น พอเบรกเขาตรงนั้นเนี่ยเขาจะสะดุด ดังนั้นทุกขั้นตอนในการเลี้ยงเด็กเนี่ยต้องปล่อยให้เขาแสดงออก
ครับ
อ่า
ทำของเขาเอง
นี่เป็นข้อคิดสำคัญมากเลยนะอยากให้พ่อ
ครับ
พ่อ
แม่ทุกบ้านดูเลย
ต้องเป็นอย่างนี้เลยนะ
อืม
เพราะ
ว่าการไปเบรกจุดเด่น
ถูก
อาจจะไม่มีคนที่ประสบความสำเร็จในวันนี้
G p a s Sneaker Unlock Your Style คอดี้พัสถังเช่าที่อาจารย์วิโรธมั่นใจ คอร์จิคอลลาเจนจากอามาโดชงแล้วใสไม่มีสี
เห็นคุณพ่อบอกว่าเห็นมีเซนส์ว่าเอ๊ะคนนี้ต้องค้าขายแต่อยู่ดีๆเชนเขาไปเป็นนักร้องครับตอนนั้นพ่อรู้สึกยังไงฮะ
อืม
ก็มีบอกเขาบอกว่า มันไม่ยืนนะ มันไม่ยั่งยืนนะ
อ่า
ระหว่างที่เราจะไปแสดงไปอะไรแล้วแต่เนี่ยเราต้องหาอย่างอื่นดูไปด้วยลูกทาง
ไม่ได้ให้ทำอย่างเดียว
ไม่คือไม่ได้ส่งเสริมเท่าไหร่
อ่
แต่ก็
คือปล่อยเขาแต่ไม่ส่งเสริม
า
ไม่ได้ห้ามใช่ไหมคุณพ่อ
ไม่ได้ห้ามแต่ไม่ส่งเสริม
อ่า
แต่อันนี้ต้องบอกก่อนว่าคือที่บ้านนี่จีนจ๋าเลยจะแบบว่าเอ้ยเต้นกินลำกินนะไม่ได้นะต้องทำธุรกิจนะต้องค้าขายนะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่า
นี่โอ้แรกๆก็อย่างที่บอกอะไม่ได้สนับสนุนซะทีเดียว
อืม
แต่ว่าโชคดีที่เหมือนตอนนั้นนอนหอพอดีก็เลยทำไปด้วยแอบทำไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้บอกว่ามันไปถึงไหนแล้ว
อ่า
ผมว่าจริงๆแล้วพ่อก็รู้แหละว่าลูกอ่ะท้ายที่สุด ลูกทำได้แต่ไอ้ค้าขายทำได้ดีกว่า
อืม
ใช่ถูกต้อง
นี่ไง
เพราะว่าคือดูเขาให้ดีๆ
อืม
หูก็มีไฝ
แต่ที่บ้านมีไฟ3คนเลย
มือก็มีไฝ
อ่า
มีอันนี้ขี้แมงวันอาไฟ
อ๋อเหรอคุณพ่อถ้ามีไฝที่หูที่มืออะไรอย่างนี้จะเกี่ยวกับค้าขายดีอะครับ
ถ้า มีไฝที่มือมันก็ดีคือมันจะเก็บตังค์ดี
อืม
แต่ถ้ามี
ถึงว่าภรรยาผมไฝที่มือเต็มเลยนะฮะ
โอ้โห
เก็บเงินผมดีมากเลยฮะ
เก็บเงินดีมากเลย
ครับอย่างตอนที่คุณเชนมาทำอามาโดคุณพ่อมีแนะนำอะไรบ้างไหมฮะเกี่ยวกับเรื่องการทำธุรกิจ
ครับ โอ้มีคือเขาก็จะดูห่างๆนะเขาก็จะเริ่มโทรมาแล้วก็จะแนะแบบออกแนวเหมือนของเบ้งโทรมา
อ่า
ก็จะ มีคนเตือนสติ
กุนซือใหญ่กุนซือใหญ่
เพราะว่า
ใช่
กวนอูอาจจะ
อาจจะ
เขาเรียกมุทะลุเกินไปใช่ไหมพ่อ
มุทะลุ
ก็มีบอกเขาบอกว่าใช้เงินเท่าไหร่ต้องเก็บเท่านั้นเพราะว่ามันเหมือนเป็นหลักประกันว่าเรา จะไม่หันไปจน
อ
เมื่อืเกิดวิกฤตเราจะมีกระเป๋าสำรองอยู่
ม ครับ
ก็มีบอกเขาอย่างนั้น
สมมุติมี100 บาท เราควรเก็บเท่าไหร่ครับคุณพ่อเก็บเท่าไหร่ใช้เท่าไหร่ครับ
อ้าว ถ้าคุณใช้ 50คุณต้องเก็บ50
อืม
ถ้าเราสังวรว่าเฮ้ยเราใช้เท่าไหร่ต้องเก็บเท่านั้นนะดังนั้นเราจะเบรกการใช้ลงส่วนหนึ่ง
อืมมันจะสำนึกไปเอง
สำนึกไปเองแล้วค่อยๆค่อยๆเก็บตังค์เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
เออ
อ่าอันนี้เป็นวิธีคิดที่ดีอ้าวเจน
เออ นี
กลับ
่
3 กลับมาแล้ว
มาแล้ว ดูปลาสนุกไหมลูกดูปลาสนุกไหม
สนุกไหมปลา
สนุก
มีกี่ตัวปลามีกี่ตัว
อะไรฮะ
ได้อะไรมาใหม่ด้วย
ปลามีกี่ตัว 10ตัวเลยเหรอ
10
นับไงอ่ะแล้ว7กับ8ไปไหน
เอ
สงสัยไปงวดนี้แน่เลยใช่ไหม
อ แล้ววันนี้พี่เชนได้เหมือนแบบได้เห็นตัวอย่างมา
อืม
ชัดเลย แล้วพอมาถึงเชน
โคตร ครับ
เริ่มมองลูกเหมือนพ่อมองเชนไหม
โอ้ยเหมือนเลยเหมือนเลยคือของผมอะแต่นี้อันนี้ต้องบอกความจริงก่อนนะว่าตอนที่ผมเกิดเนี่ยพ่อผมก็ประมาณ33ก็คือเท่ากับอายุผมตอนนี้เลยแต่ตอนนั้นผมหล่อแล้วก็หนุ่มตอนนี้ผมหล่อและหนุ่มกว่าพ่อมากเพราะว่าผมกินคอลลาเจนยุคนั้นยังไม่มี
อ๋อ เออ ขี้โม้แบบนี้ไหมครับพ่อตอนนั้นมันเป็นอย่างนี้ไหมฮะ
ก็เขาเป็นคนสนุก
<laughs> คือยังรู้สึกว่า คือณวันนั้นน่ะเราไม่ได้รู้เรื่องหรอกไปเดินเล่นก่อนอีกรอบลูก คือเราเป็นคู่พ่อลูกที่ไม่ได้ traditional มาก
อือฮึ
คือเราก็จะบอกว่าเอ้ยยุคเราเนี่ยมันจะมี logic บางอย่างแล้วนะที่มันไม่ใช่ยุคพ่อแม่แล้วนะ
ไม่เหมือนรุ่น ยุคนี้
เหมือนบอกมาม้าเหมือนกันว่าเอ้ยบางทีเลี้ยงลูกเนี่ยขอเราเป็น 80% เราจะจัดโซนให้เพื่อไม่ให้การตามใจด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ย
อืม อืม
อืม
ซึ่งวันเนี้ย เราก็เติมเต็มให้ลูกประมาณหนึ่งแต่ว่าด้วยความบริสุทธิ์เนี่ยก็คือได้มาจากพ่อนี่แหละได้มาจากอากงนี่แหละว่าเฮ้ยให้เขาสนุกไม่ต้องไปเครียดไม่ตีไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็จะเน้นคือถ้าเป็นศาสตร์ของฝั่งเราก็จะเป็นเน้นโดพามีนคือเน้นให้ลูกหัวเราะ
อืม
ให้ประสาทมันขยายอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็เต็มที่กับเขาครับแต่ว่าอาจจะมีเพิ่มขึ้นคือ
อืม
ซื้อของเล่นให้เยอะหน่อยเพราะว่าอันนี้ส่วนตัวและยุคป๊าป๊าของเล่นเราน้อย
อืม ชอบวิธีการสอนของคุณพ่อ
นะ
ครับ
มากเลยนะไม่สอนตรงๆแต่ว่าให้เรียนรู้เองแล้วก็คอยแบบตบให้อยู่ในกรอบ
ชอบอ่ะ อืม อืม
นะถือเป็นคุณพ่อที่น่ารักมากนะครับอ่ะสัปดาห์นี้นะเป็นสัปดาห์แห่งวันพ่อ
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วพ่อบ้านงานเข้าของเราวันนี้มีเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับ
โอ้โห
อ่ะเซอร์ไพรส์มาเลยครับโอ้
โอ้ ยนี่แมน
ย เด็กส่งพวงมาลัย
เจ๊ข้างบ้าน
สุขสันต์วันพ่อ
เจ๊สวัสดีครับอะไร
นี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ๊สวัสดี
โอ
ให้พี่เชนมอบให้คุณพ่อค่ะนี่
้
อันนี้ของสเปซค่ะคุณพ่อสวัสดีค่ะ
ออกของสเปซ มอบให้ป๊าป๊า
นี่สุขสันต์วันพ่อ
โอ้อันนี้ของขวัญของขวัญ
ให้ป๊าป๊านั่งให้ป๊าป๊านั่งป๊าป๊า
เอ้ย
นั่ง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 
นั่งจะได้ป๊าป๊าจะได้เห็น
อุ้ย
เป็
อันนี้ของสเปซ
ดให้พวงมาลัยป๊าป๊าหน่อยลูก
ดูไหมเย้ สุดยอด
โอ้ไอคิดด้วยคิดด้วยคิดด้วยคิด
อาคิดด้วยคิดด้วยสุขสันต์วันพ่อ
โอ
นี
คิสด้วย้คิสด้วยคิสด้วย
่ เป็นพ่อเขาเหรอ
อ๋อ เคลิ้มเคลิ้ม
พี่ป่า
โอ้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 
จับไว้ก่อน
เราเอาน้ำตาลล่ออยู่ต้องนานค่ะเพิ่งจะโอเคน้ำตาลเราทำงานแล้ว
นี่ ดอกไม้เอาอันใหญ่ไหม
แต่เมื่อกี้เดินเข้ามาเองเลยนะ
เอาอันใหญ่ไหม
ใช่เดินเข้ามาเอง
ครับ
เชนอยากจะบอกอะไรกับ ผู้ชายคนนี้
คือจริงๆวันนี้อยากจะบอกว่าเอ้ยตัวเราเองอะปล่อยได้เลยเรา
อืม
ผมว่าผมผ่านจุดที่ยากที่สุดมาแล้วแล้วก็ วันนี้อยากให้สบายใจแล้วก็แบบเอ้ย ใช้ชีวิตแบบให้ happy ไปเพราะว่า
เหมือนอยากให้ใช้ชีวิตหลังเกษียณใช่ไหม
ออกกำลัง
ใช่
ให้สบาย
กาย
ให้พัก
สบาย
พ่อขาออกกำลังกายโชว์เข่าเราไป
บ้าง ใช่เพราะว่าเนี่ย
โชว์เข่าเรา
เขา
นี่เดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนเนี่ยก็เลี้ยงไซยิต70แล้วคือตั้งแต่60เนี่ยก็พูดว่า เบาๆหน่อยทำงานน้อยๆหน่อยอะไรเงี้ยแต่เขาก็ยังเป็นเหมือนเราอะซึ่งเราก็เข้าใจนะถ้าวันหนึ่งมาบอกเอ้ยเชนหยุดทำงานหยุดทอล์กอยู่บ้านนี่คงแบบ <laughs> คันอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยจะ 6 รอบอยู่แล้ว
ใช่ใช่
นะอีก2 ปีก็6 รอบ
ใช่ก็ส่วนตัวก็ขอบคุณป๊าป๊าครับผม
ดูเฟี้ยวอยู่เลยอ่ะ โอ้
เนอะ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
อื มรักแกรักแก
ไม่ใช่แค่พวงมาลัย
ไม่ใช่แค่พวงมาลัยนะคะป๊าป๊าขาข้างในข้างในข้างใน
มีเซอร์ไพรส์
อะไรเอ่ย
อะไรอ่ะ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
นี่เลย
อะไรให้พ่อแกะให้พ่อแกะ
เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยต้องช้อนหุ้นมันตกเยอะ เราเลยเพิ่มอุปกรณ์ให้ไปช้อนหุ้นครับผม เป็น iPad รุ่นใหม่ล่าสุด
ว้าวซึ่งเลื่อนอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าเป็นของโชว์ในตู้
ว้า ว มันอยู่ข้างใน
อ๋อ
มันมาเป็นกล่อง
มันเป็นกล่องมันมาเป็นกล่องป๊าป๊าโอเคนะคะ
ขอบใจนะลูกขอบใจนะลูก
ถูกใจนะถูกใจนะคะป๊าป๊าขา
ขอบคุณมากครับ
สุขสันต์วันพ่อค่ะสุขสันต์วันพ่อ
โอ้เหนียวด้วยนะ
พ่อไม่ปล่อยง่ายๆด้วยนะ
พ่อไม่ปล่อยดึงก็ไม่ออก
ครับคุณพ่อครับ
พ่ออยากบอกอะไรลูกคนนี้
เขาทำดีแล้วอ่ะจริงๆก็ไม่มีอะไรต้องบอกนะ
ภูมิใจ
เพราะว่าเราจะอยู่เราจะไปเราก็รู้ว่าเขามั่นคงแล้ว พอใจแล้ว
นี
สุดย่อดเลยค่ะ
โอ้เสีย
อยู่อีกนานค่ะป๊าป๊าค่ะ
สั้ นๆแต่อบอุ่นมาก
ใช่อยู่อีกนานค่ะแข็งแรงใช่
สบายเลย พ่อต้องอยู่อีกนานเพราะเขาต้องอาศัยพ่อทำมาหากิน
ใช่
พ่อ
โอ้
เขาต้องอาศัยพ่ออีกยาวเลย จนผลิตภัณฑ์ของเขานะโด่งดังและดีงามมากวันนี้
ก็สืบเนื่องมาจากการทำให้คุณพ่อนี่แหละ
ครับ
คุณพ่อเป็นต้นเรื่องเลย
ครับ
ใช่งั้นเอามาเลย
นะคะ มายกมาครับ นี่เลย
โอ้โห
ต้องบอกว่าสืบเนื่องมาจากคุณพ่อนี่แหละเริ่มเป็นต้นเรื่อง
ครับผม ต้นเรื่องเลยไม่คืออย่างที่ผมบอกว่าจริงๆแล้ว เขาเรียกอะไรนะเราอ่ะก็ดูแลคุณพ่อคุณแม่เต็มที่แล้วแต่อย่างที่บอกว่าคุณพ่อนี่เป็นสายไม่รับเลยไม่รับอะไรนะจะให้ค่าขนมซื้อรถให้ก็ไม่เอาเนาะแต่ว่าอย่างคุณ
ให้คนรถยังไม่เอาเลยนะ
ไม่
ไม่เอา
ต้องขับเอง
ยอมต้องขับเองเหรอพ่อต้อง
ขับ
ใช่
ขับเอง
เอง
แจ๋วมากเลยอ่ะ
เขามีความสุขกับการซ่อมรถ
เพราะว่าพ่อเขาจะขับไปหาหญิงหาอะไรใครจะรู้ ใช่ไหมพ่อ
รู้ทัน
เนี่ยอย่างรถทุกคันก็จะแสนกิโลขึ้นหมดเลยคือจะเป็นคนแบบแนวคลาสสิกคือถึงจุดหนึ่งอ่ะเราก็รู้สึกว่าเราดูแลอย่างคุณแม่เนี่ยเราซื้อบ้านใ
ขับไป
ค่ะ
ห้อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยเขาก็จะอยู่โรงงานอะไรเงี้ยถึงจุดหนึ่งมันแบบว่าทำทุกอย่างแล้วในเรื่องพ่อเรื่องลูกเนี่ยมันก็กลายเป็นว่ามันมีเรื่องสุขภาพหรือว่าเรื่องความมั่นใจที่มันซื้อไม่ได้แล้วมันมีช่วงหนึ่งที่ถือว่าเป็นวิกฤตของที่บ้านเพราะว่าเขาดันล้มลงไปล้มมาเขาจะอารมณ์ขันไงถ่ายรูปมาจอดแล้วเว้ย
อืม
<laughs> แล้วก็วางขาไว้บนโต๊ะจอดแล้วเว้ย
ไม่ให้ลูกตกใจไง
จอดแล้วเดี๋ยวไปหาหมอไม่ไหวแล้วเว้ยอะไรอย่างเงี้ยพอไปถึงก็แบบว่าโอ้โหมันกลายเป็นว่า
เยอะเลยอ่ะ
เยอะเลยคิดว่าเป็นปีที่จะเดินไม่ได้ก็ช่วงนั้นอย่างที่เห็นภาพอ่ะมันจะมีอาวุธคู่ใจใช่ไหมก็เลยรู้สึกว่านี่แหละเราเลยทำตัวนี้ให้คุณพ่อกินนะครับก็คือ
อืม โอ้ อืมอืม
mindset ของเราอ่ะเป็นคอลลาเจนคือประโยคแรกที่คิดในหัวคือเป็นคอลลาเจนกระป๋องสีทองของประเทศไทยเราก็เลยให้
อือฮึ
R&D เนี่ยทำสูตรนี้ขึ้นมาซึ่งอันนี้จุดที่ดีก็คือรู้สึกว่ามันเป็นคอลลาเจนไตรเปปไทด์โมเลกุลมันจะเล็ก
ค่ะ อืม
แล้วก็มีวิตามินซีด้วยคืออายุมากขึ้นคอลลาเจนสร้างน้อยๆลง
ใช่
แล้วยิ่งอย่างป๊าป๊าเนี่ยเป็นไอดอลของคนที่ไม่ดูแลตัวเองอ่ะคือทำงานตลอดชีวิต ไม่พักเงี้ยก็เลย
แล้วเมื่อกี้เขายังยืนยันอยู่เลยนะฮะเขาบอกเช้ามาเมื่อก่อนมีแก๊กๆใช่ไหมพ่อ
ครับ
เดี๋ยวนี้ไม่แล้ว
ทีนี้ไม่แก๊กแก๊กเดี๋ยวนี้ลุย
นี่
เดี๋ยวนี้พ่อบอกว่าไม่จอดแล้วนะเว้ยเฮ้ย
นะ นี่เดี๋ยวขอช้อนทิปหน่อยเพราะป๊าป๊าเป็นคนเทให้
อ่า
เปิดเลิกนี่นะฮะวันนี้ให้คุณพ่อเป็นคนเทให้นะครับ
นี่ นี
นี่แหละเราก็เลยได้สูตรนี้ขึ้นมาซึ่งต้องบอกว่าเป็นคอลลาเจนที่แบบเราตั้งใจทำให้ป๊าป๊าเนี่ยสบายใจด้วยเพราะว่าจริงๆป๊าป๊าเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในจุดที่ตัวอามาโดเนี่ยต้องต่อสู้
่ ค่ะ
คือป๊าป๊าเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มลูกค้าที่เราเนี่ยต้องการเอาชนะใจให้ได้เป็นกลุ่มที่ไม่ยอมทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเลย
อืม อืม
สักชนิดท้ายที่สุดเนี่ยเราก็เลยทำสูตรนี้ที่แบบว่า บอกอาดีทำให้เหมือนน้ำเปล่าที่สุด ให้พ่อฉันยอมให้ได้
อย่าให้รู้สึกอือหือ
ใช่ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นคำตอบเดียวกับคนไทยทั้งประเทศที่เราไป research มาก่อนด้วยว่าเอ้ยทำยังไงถึงจะยอมกินคอลลาเจนคนไทยก็บอกว่าถ้าเกิดว่าใสไม่ใส่สี
ค่ะ ไม่คาว
แล้วก็ไม่มีน้ำตาลไม่คาวเนี่ยจะยอมกินนะครับท้ายที่สุดเราก็ได้สูตรนี้มาซึ่งวันนี้ได้โฆษณาอนุญาตอาหารเลยนะเพราะว่าไปชงต่อหน้าเจ้าหน้าที่ให้ดูเลยว่ามันใสจริงๆก็คือได้ชงแล้วใสไม่ใส่สีไม่มีน้ำตาลและความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยหลายๆคนที่แบบดมแล้วหรือดื่มแล้วก็จะรู้สึกว่าไม่มีกลิ่นคาว
อือหืออือหือ ค่ะ อืม อือหือ
มันเป็นยังไงทานมาปีกว่า
แข็งแรงขึ้น
เดี๋ยว1 2 3ยืนขึ้นนะมา1 2 3
อะไรวะ ตกใจ
ตกใจหมดไอ้บ้า
ตกใจโอ้ ยพี่เชนอะตกใจ
ไม่บอกก่อน
ไอคนที่จะกรอบคือไอ้ทางนี้
นั่นดิ
ทางนี้
จับเข่าเลยเนี่ย
อะไรวะ
ลุกก็ลุกได้แต่ตกใจ
เออ เออ
วันนี้เขาได้ใช้ชีวิตในความเป็นคุณลุงคนหนึ่งที่อายุ70อ่ะ
แล้วตอนนี้อุปกรณ์ยังใช้ไหมคะ
ไม่ใช้แล้ว
ไม่ใช้แล้วเห็นไหมเห็นบอกว่ากลับมาออกกำลังกายได้ด้วย
เมื่อวานนี้ก็เพิ่งวิ่ง
โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะกลับมาใช้ชีวิตที่เราแบบมีความสุขเหมือนเดิมได้
ก็คงจะอยู่ได้อีกนานเนาะ
ใช
นะฮะอันนี้จริงๆก็ถือว่าแบบผมดีใจแล้วกันคือผมว่าเรื่องการทำธุรกิจอะเราเต็มที่แล้วเราคิดว่าเราไม่ได้พลาดแล้ว
่ ค่ะ ค่ะอืม
แต่วันนี้มันเหมือนว่าเราได้ดูแลคนในครอบครัว มันเลยได้ผลลัพธ์ที่มันเขาเรียกมาอัศจรรย์ใจกว่าที่เราคิดไว้ซึ่งวันนี้โปรโมชั่นที่เอามาให้เนี่ยไม่เอาอะไรเลยถือว่าแบบอยากจะให้เป็นจุดเริ่มต้น
อืม
ที่ให้ทุกคนเนี่ยดูแลคนในครอบครัวในปี 2564 ทั้งปีเลยเพราะว่าเซ็นได้กินได้ทั้งปีเลยคืออย่างเราตั้งเป้ากันในทีมบอร์ดบริหารอะว่าเราจะทำ
อืม
1,200 ล้าน
อืม
แต่ว่า 1,200 ล้านเนี่ยกำไรที่ได้เนี่ยเอาจริงๆประมาณ 6-7% แค่นั้นเราเหนื่อยเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ของในราคาที่คุ้มค่า
ครับ
อืมอืม
และประหยัดที่สุดนะฮะแต่ว่าพอเราทำให้พ่อเนี่ย 1,200 ก็เอาไม่อยู่ปีนี้ไป 1,800 นี่ล่าสุดนี่น่าจะแตะ 2,000 อย่างเงี้ย
เฮ้ย
คืออันเนี้ยผมคิดว่าไอตัวกระป๋องสีทองเนี่ยคือผมก็ไม่รู้ว่าจะการันตียังไงแล้วเพราะว่าอยากให้พิสูจน์จาก ทุกอย่างที่ผ่านมาในปีนี้ดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นรางวัล Number One Brand จาก Marketeer เอย
ค่ะ
หรือว่าคนกินกันเยอะมาก ก็เลยรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนเปิดใจนะครับ วันนี้เลยเอาโปรโมชั่นฉลองคุณพ่อยอมมาออกรายการสดๆเลยนะครับ
ครับ <laughs> ใช่ไม่เคยเจอ
เป็นโปรราคาต้นทุนปกติที่ขายปลีกอยู่เนี่ยคือกระป๋องละ 1,590 ต้นทุนที่เราขายอยู่เนี่ยคือ 332 บาท 50 สตางค์นะฮะวันนี้ เอาไม่จำกัดสายมีเวลา 3 นาทีนะครับ วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับ วันนี้เนี่ย 12 กระป๋องหรือทานได้เกือบ 1 ปีเนี่ยนะครับ โดยประมาณหรือเซตปีหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ครับ
จริง ๆ แล้วถ้าราคาปลีกคือ 1980 บาท เหลือแค่กระป๋องละ 332 บาท 50 สตางค์ซื้อ 1 โหลครับ 3,990 บาทนะฮะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยหยิบมือถือขึ้นมานะครับ
อือฮึ
มีเวลาให้ 3 นาที โทรเลยนะครับ ไม่จำกัดสายยิงมาให้สายไม่ว่างถือว่าได้สิทธิ์แล้ว แล้วค่อยไปหาคนหานะครับ โทรมาที่ 02 766 8899 หรือ Line @amado99 นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ายังไม่มั่นใจครับ นี่ป๊าป๊า
นี่
ปกติเนี่ยเชนจะถืออย่างนี้
นี
ถืออ่ย่างนี้นะป๊าป๊าลองถือดู
ป๊าป๊าลองถือป๊าลองถือ
ถือ
ป้าถือแล้วกิน
กินด้วย
พรีเซนเตอร์สุดยอด
อันนี้คือวันนี้มันเหมือนว่าแบบเป็นไงความรู้สึกครับความรู้สึกครับ
มันกินน้ำเนาะ
มันกินน้ำเปล่า
แน่
<laughs> เพราะว่าเราตอบโจทย์สำหรับคนที่ไม่ต้องการคาวไม่
แล้วแต่พ่อใส่ในกาแฟ แ
ใช่
ต้องการน้ำตาลอยู่แล้ว
ต่พ่อใส่ในกาแฟด้วยไงพ่อกิน
ใช
พ่อจะใส่กับกาแฟ
กาแฟ่ทุกเช้า
ใช่
ดำนะครับ วันนี้ย้ำก่อนเลยนะฮะว่าเป็นเซต1 ปีนะครับ เป็นราคาผู้แทนจำหน่ายเลยนะฮะสามารถโทรเข้าไปหาคนหารได้
ครับ
หรือว่าหารกันเองก็ได้จองสิทธิ์ไว้ก่อนก็ได้นะครับวันนี้เนี่ยไม่จำกัดสิทธิ์นะครับ
อือฮึ
ขอให้โทรให้ทัน 02 766 8899 หรือ Line @amado99 นะครับ 12 กระป๋องหรือ 1 ปีนะครับ 3,990 บาทเท่านั้นนะครับ ตกกระป๋องละ 332 บาท 50 สตางค์แล้วก็คิดมาแล้วครับ ล่าสุด อันนี้เป็นความภูมิใจที่สุดและธนาคารทุกยี่ห้อ ทุกสาขาครับ ยื่นมือมาให้ Amado ครับ ดูแลคนไทยผ่านระบบผ่อน 0% นานถึง 4 เดือนได้เลยฮะ
อืม
แสดงว่าเซตนี้นะครับสามารถผ่อนได้เลยแค่เดือนละ 900 กว่าบาทเท่านั้นได้เซตนี้ไปตั้ง
ใช่ค่ะ
วันนี้ย้ำครั้งสุดท้ายเลยนะครับ เป็นเซต1 ปีนะฮะป๊าป๊าบอกเบอร์ 02
อ๋อ 02 766 8899 Line @amado99
นะ โอเค นะวันนี้รีบโทรมาแล้วกันนะครับ เป็นครั้งสุดท้ายของปีนี้นะฮะ ที่ผมมาออกนะครับ ก็ 027668899 หรือ Line @amado99 เซต1ปี 3,990 บาทครับ
ค่ะ
ครับ
โปรสำหรับวันพ่อ
วันนี้ต้องบอกว่าสุขสันต์วันคุณพ่อสุขสันต์วันคุณพ่อเป็นทั้งลูกเป็นทั้งพ่อในเวลาเดียวกันขอบคุณค่
ครับ ครับขอบคุณมากครั
ขอบคุณครับ
ะขอบคุณ
ดีใจที่
บ
ค่ะ
ได้เจอคุณพ่อครับ
ขอให้คุณพ่อทุกท่านแข็งแรงเช่นเดียวกันค่ะ
ครับเวลาหมดครับคุณผู้ชมครับเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้นะครับ 9:05 น.นะครับกับรายการ
พ่อบ้านงานเข้
พ่อบ้านงานเข้
สวัสดีนะ
าสวัสดีค่ะ
า
ครับ